สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับอีกหนึ่งหุ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังมาเหมือนกันเพื่อนๆถือว่าเป็นหุ้นเล็กนะครับที่น่าจับตามองมากๆนะครับและเป็นกระแสมากๆทั้งใน X นะฮะหรือว่า Twitter เดิมนั้นเพื่อนแล้วก็ในกลุ่มของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็เริ่มจับตามองหุ้นนี้มากขึ้นนะฮะผมกำลังพูดถึงนี่เลยนะเพื่อนหน้าจอตรงนี้เลยนะครับหุ้นอย่าง IREN นั้นเพื่อน list อยู่ในตลาดของ NASDAQ ด้วยนะฮะ ชื่อเดิมของเขานั้นเพื่อนก็คือ Iris Energy Limited นั่นเองนะฮะวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักหุ้นนี้กันนะเพื่อนว่าเขาทำอะไรทำไมถึงเริ่มเป็นกระแสขึ้นมานะฮะ ขอเรียกสั้นๆว่าบริษัท IREN ละกันเพื่อนๆบริษัทอย่าง IREN เนี่ยเป็นบริษัท Data Center นะเพื่อนที่มีจุดเด่นนะครับทั้งในแง่ของการขุด Bitcoin แล้วก็ AI Cloud นะเพื่อนที่สำคัญคือเน้นใช้พลังงานหมุนเวียนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ IREN ไม่ใช่แค่บริษัทที่ขุด Bitcoin ทั่วไปนะเพื่อนแต่เป็นบริษัท Data Center นวัตกรรมที่เน้น High Performance Computing นะหรือว่า เอช พี ซี นะสำหรับแอปพลิเคชันหลากหลายนะเพื่อนรวมถึง เอ ไอ Machine Learning นะครับแล้วก็จุดแข็งสำคัญนะฮะของ IREN ที่หลายๆคนเนี่ยชอบนะนั่นก็คือการใช้งานพลังงานหมุนเวียนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งจะช่วยลดต้นทุนนะฮะแล้วก็สร้างความได้เปรียบในการแข่งขันในระยะยาวบริษัทเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่จะรับผิดชอบนั้นเพื่อนต่อการขับเคลื่อนของ Bitcoin แล้วก็ เอ ไอ นะฮะแล้วก็อื่นๆที่จะตามมาในอนาคตนะครับธุรกิจหลักของ IREN นะฮะแบ่งเป็นสองแบบอย่างที่ผมเกริ่นไปนะอันแรกก็คือการขุด Bitcoin นะตอนแรกเนี่ยเขาเริ่มจากธุรกิจนี้ก่อนนะเพื่อนแล้วก็ได้ขยายกำลังการผลิตการขุด Bitcoin อย่างต่อเนื่องนะตั้งเป้าประมาณห้าสิบแห่งนะภายในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะแล้วก็ในเดือนมิถุนายนนั้นเพื่อนอัตรา hash rate เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับแม้ว่าจำนวนขุด Bitcoin นะฮะที่ได้จะลดลงนั้นเพื่อนเหลือประมาณหกร้อยยี่สิบ Bitcoin ในเดือนมิถุนายนนะฮะแต่รายได้ต่อ Bitcoin เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสน เหรียญนะเพื่อนโดยประมาณนะแสดงถึงประสิทธิภาพที่ดีในการทำเงินจากการขุด Bitcoin นั่นเองนะครับธุรกิจที่สองนั้นเพื่อนก็คือ AI Cloud นั่นเอง เนี่ยก็อาจจะเป็นก้าวสำคัญนะในการกระจายความเสี่ยงนะฮะสร้างการเติบโตที่ยั่งยืนลดการพึ่งพาธุรกิจการขุด Bitcoin เพียงอย่างเดียวนะ IREN เนี่ยกำลังลงทุนอย่างหนักนะเพื่อนใน NVIDIA Blackwell จี พี ยู นะกว่า สองพันสี่ร้อย ตัวนะแล้วก็ Hopper จี พี ยู นะที่กำลังสร้างรายได้มากถึง ยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์ต่อปีนะฮะซึ่งธุรกิจ AI Cloud นะฮะมีอัตรากำไรจากฮาร์ดแวร์เนี่ยสูงถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน่าประทับใจและบ่งบอกถึงศักยภาพในการทำกำไรมหาศาลในอนาคตนะครับอันนี้ก็เป็น Data Center ของเขานั้นเพื่อนเป็นหลังบ้านของเขานะที่ทำ support ทางด้าน AI Cloud ณตอนนี้นะฮะ ซึ่งโมเดลธุรกิจของ IREN ณตอนนี้นั้นเพื่อนในการสร้างแล้วก็บริหาร Data Center ที่มีความทันสมัยนะฮะออกแบบมาเพื่อ เอช พี ซี โดยเฉพาะนะฮะเน้นประสิทธิภาพสูง ระบบระบายความร้อนขั้นสูงนะฮะและที่โดดเด่นนะครับเพื่อนๆก็คือกลยุทธ์ในการเลือกทำเลที่ตั้งนะที่มีแหล่งพลังงานหมุนเวียนที่มีต้นทุนต่ำนะฮะบริษัทเนี่ยกำลัง มีกำลังการผลิต Data Center รวม เก้าสิบ เมกะวัตต์นะฮะแล้วก็มีพอร์ตโฟลิโอพลังงาน แล้วก็ที่ดินที่มีศักยภาพสูงกว่า สามพัน เมกะวัตต์นะฮะสามารถจัดหาพลังงานเชิงกลยุทธ์นะฮะซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันที่ยั่งยืนให้กับ IREN นั่นเองนะครับ ประวัติการเติบโตเป็นอย่างไรนั้นเพื่อน หุ้นนี้นะฮะไม่ใช่หุ้นอเมริกานะเพื่อน เป็นหุ้นจากประเทศออสเตรียนะฮะที่มาจดอยู่ในตลาดของอเมริกานะฮะตอนนี้ Market Cap นะอยู่ที่ประมาณ สี่ billion นะฮะก็ถือว่ายังไม่ได้ใหญ่มากนะถือว่าเป็นหุ้นเล็กอยู่นะเพื่อน แล้วก็เข้าตลาดมาเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับประมาณปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะปัจจุบันปี สองพันยี่สิบห้า นะก็อาจจะยังไม่ถึง ห้า ปีนะประมาณ สามถึงสี่ ปีโดยประมาณนะฮะแล้วก็การเติบโตที่ผ่านมานั้นเพื่อนเข้าจดทะเบียนนะฮะในตลาดหุ้นนะตอนนั้นอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด billion นะปัจจุบันนะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดศูนย์แปด billion นะก็ถือว่าโตมาได้หลายเท่ามากๆแล้วนะแล้วก็ถ้าดูประวัติการเติบโตต่อปีนะฮะถ้าเทียบเป็น Market Cap นั้นเพื่อนถือว่าโตแรงมากๆนะเนี่ยปี สองพันยี่สิบสาม นะโตถึงเกือบ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะของมูลค่าบริษัทนะแล้วก็ปี สองพันยี่สิบสี่ โตมาประมาณ สามร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยผ่านมาครึ่งปีนะโตไปกว่าเกือบ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะถือเป็นอีกหนึ่งบริษัทนะครับที่น่าจับตามองแล้วก็มาแรงมากๆนะถึงว่านะมันเริ่มเป็นกระแสมานะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะใครที่รู้จักก่อนที่เขาจะเริ่มเป็นกระแสผมว่าน่าจะได้ราคาที่สวยมากๆแน่ๆเลยนะแต่ตอนนี้นะเพื่อนมันก็ยังไม่ได้โตมากสักเท่าไหร่นะการเข้าในตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีหรือเปล่าอ่ะเราไปดูกันต่อเลยนะครับ สำหรับพื้นฐานในตอนนี้นะเพื่อนราคาอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสิบเจ็ดเหรียญนะฮะแล้วก็ถ้าดูมูลค่าที่ยุติธรรมหรือว่าราคาที่ควรจะเป็นนั้นเพื่อนก็อยู่ที่ประมาณสิบห้าเหรียญนะก็ไม่ได้ต่างจากราคาปัจจุบันมากนะมีdownside ประมาณ แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับและถ้า Financial Health งบการเงินหลังบ้านคร่าวๆจาก Investing Pro นะเพื่อน ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอยู่ที่สองนะอยู่ในเกณฑ์กลางๆค่อนมาทางล่างๆหน่อยนะก็ Cash Flow ก็อาจจะไม่ได้ดีมากนะฮะ Relative Value นะก็เฉยๆนะครับ Price Momentum ในตอนนี้เนี่ยราคาหุ้นมันวิ่งได้ดีนะได้คะแนนเยอะมากได้สี่เลยนะ การทำกำไรเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ดีมากนะครับหุ้นเพิ่งจะเริ่มตั้งตัวได้นะแล้วก็ growth เนี่ยก็มีอยู่นะสำหรับหุ้นนี้แต่อาจจะไม่ได้สูงมากนะครับแล้วก็ในช่วงที่เข้าตลาด นะฮะตั้งแต่เข้าตลาดมาเนาะ ไอ พี โอ นะครับราคา ไอ พี โอ ตอนนั้นก็ประมาณสิบแปดเหรียญฮะราคาปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ประมาณสิบหกเหรียญก็ถือว่าต่ำ ไอ พี โอ พอสมควรนะครับแล้วก็ในอนาคตผมว่าน่าจะชนะราคา ไอ พี โอ แล้วก็ไปได้ยาวๆนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ที่ดูมีอนาคตมากๆนะครับ แวะดู earning กันหน่อยนะจาก Seeking Alpha นั้นเพื่อน earning ของบริษัทเนี่ยมีให้ดูไม่ได้มากมายเท่าไหร่นั้นเพื่อน ก็ปี สองพันยี่สิบสอง มาจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะ ก็ปัจจุบันนั้นเพื่อน สอง ไตรมาสแล้วนะครับที่เริ่มทำกำไรได้นะครับ จากในอดีตที่ขาดทุนมาโดยตลอดนะ แต่ว่าการเอาชนะไตรมาสนะก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นนะ ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ตัวแดงมากนะครับ แล้วก็รายได้นะฮะตอนนี้รายได้อยู่ในระดับเกือบๆหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญนะครับ การเติบโตที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นการเติบโตที่ค่อนข้างดี แล้วก็ค่อนข้างมีทิศทางที่ เหมือนจะพอให้ลุ้นได้เพื่อนๆว่ามันจะมันจะเติบโตแบบทวีคูณในอนาคตนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ ลองเทียบกับเพื่อนในกลุ่มเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ IREN เนี่ยถูกจัดอยู่ใน sector ของ Information Technology นะเพื่อน Industry ก็เป็น Application Software นะครับ บริษัทเนี่ย Market Size ประมาณ สี่ billion นะฮะถ้าเทียบกับเพื่อนๆของเขานะเขาเซตมาให้นะ
ที่
ก็จะอยู่ใน segment เดียวกันนะ เราลองมาเทียบกันหน่อยการวิ่งของราคา ถ้าเทียบกับเพื่อนๆแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หุ้นเหล่านี้นะเพื่อนๆผมอาจจะไม่ได้รู้จักมาก หรือเพื่อนๆคนไหนที่รู้จักก็ลองดูประกอบกันไปได้นะเนี่ยตั้งแต่ต้นปีนะ IREN เอาชนะทุกๆหุ้นไปเลยนะครับที่ประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์นะในขณะที่หุ้นอื่นเนี่ย ก็ยังไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยด้วยซ้ำนะฮะหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับหุ้นอย่าง IREN เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ลองดูกัน IREN เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะอ่ะหนึ่งปีเนี่ยก็อาจจะแพ้เพื่อนไปหน่อยนะครับ ลองดูที่ระยะ สาม ปีหน่อยนะครับ ตั้งแต่เข้าตลาดมานะฮะ IREN เนี่ยทำผลตอบแทนไปได้ประมาณ สามร้อยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ในขณะที่หุ้นอื่นเนี่ย ก็มีหุ้นอันนี้นะเพื่อน เอ วี พี ที เนี่ยก็ใกล้เคียงนะครับ แต่หุ้นอื่นเนี่ย ก็เอาชนะ IREN ไม่ได้นะครับ ก็ถือว่า IREN เนี่ย มีช่วงที่ผันผวนมากๆเพื่อนๆลองดูเส้นสีส้มนะ มันถือว่าผันผวนมากๆนะในเชิงของราคาหุ้นเนี่ย แต่ในระยะยาวถ้าเราเก็บนานเนี่ยมันก็เอาชนะความคาดหวังของเราได้อยู่นะครับ ไหนๆก็เทียบราคาหุ้นแล้วนะฮะ ลองเทียบกับ เอส แอนด์ พี ให้เพื่อนๆดูนิดนึงแล้วกันฮะเผื่อเป็น guideline สำหรับใครที่มองว่าหุ้นนี้เอาชนะ เอส แอนด์ พี ได้หรือเปล่านะครับ ที่ time frame สาม ปีนั้นเพื่อน IREN เนี่ยทำผลตอบแทนไปได้ประมาณ สามร้อยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะในขณะที่ เอส แอนด์ พี เนี่ยเกือบเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เอาชนะ เอส แอนด์ พี ไปแบบโอ้โห ไม่รู้จะกี่เท่าอ่ะเพื่อนๆ แต่ระหว่างทางที่เราถือหุ้นตัวนี้เพื่อนๆลองดูนะฮะราคาย้อนหลัง สาม ปีนะฮะเพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยมันค่อนข้างที่ผันผวนมากๆเลยนะฮะและนี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่ง wave นะครับที่ราคาหุ้นเนี่ยพุ่งกระฉูดนะฮะเพื่อนๆลองดูนะฮะใครเก็บ ที่หลุมตรงนี้เนี่ยก็น่าจะได้น่าจะได้หนึ่งเด้งพอสมควรนะฮะสำหรับหุ้นตัวนี้นะฮะแต่นะครับเพื่อนๆ การที่อยากจะคาดหวังการได้หุ้นเด้งนะครับจากตัวนี้เนี่ยมันก็ต้องแลกมากับความเสี่ยงที่สูงมากๆนะครับอ่ะเราไปดูไตรมาส รีแคป กันหน่อยไหมเพื่อนๆว่ามันมั่นคงจริงหรือเปล่านะคะแนนต่างๆที่ผมพูดถึงใน ภาพที่ผ่านๆมาเนี่ยมันจะจริงหรือเปล่านะผ่าน earning presentation ของเขานะครับไตรมาสล่าสุด อันนี้ก็เป็นไฮไลท์นะเพื่อนของไตรมาสล่าสุดนะครับ คิว สาม ไฮไลท์นะฮะเขาบอกว่าในตอนนี้เนี่ยรายได้ของเขานะครับ Record Revenue เนี่ยอยู่ที่เกือบเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบ million เนาะก็คล้ายๆกับที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะฮะ Adjust EBITDA นะฮะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสาม million นะครับ Record EBITDA นะฮะแปดสิบสองเนาะแล้วก็ Profit หลังจาก หักภาษีแล้วนะฮะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ million ฮะถือว่ากำไรยังคงน้อยอยู่นะเพื่อนแต่ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่เริ่มทำกำไรได้แล้วนะครับอัตราการ growth นั้นเพื่อนเนี่ย growth ของเขานะเขาบอกว่า Bitcoin ของเขาเนี่ยมีทำสถิตินะฮะเนี่ยห้าสิบ อี ที นะครับแล้วก็มี AI cloud นะรายได้เพิ่มขึ้นนะครับจากสัญญาใหม่ๆนะมี เอ ไอ Data Center นั้นเพื่อนเนี่ยก็ support นะครับได้ถึง ห้าสิบ เมกะวัตต์นะเนี่ยแล้วก็อีกหลายอย่างนะครับที่เขาโฆษณามานะฮะ Corporate and Funding นะเพื่อนเริ่มเป็นที่น่าสนใจนะแล้วก็เริ่ม มีสัญญาต่างๆมากขึ้นนะฮะและนี่ก็เป็น Bitcoin Mining นะฮะก็คือการขุด Bitcoin ของเขาซึ่งเป็นธุรกิจเริ่มต้นของเขานะก่อนที่เขาจะขยายมาทำพวก Data Center แล้วก็ AI Cloud นั่นเองนะฮะอันนี้ก็ยังคงเป็นหัวใจสำคัญของเขาอยู่นะเพื่อนนี่นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น benchmark นะ performance ของเขาให้ดูนะครับก็เป็นกราฟ อ่าเป็นรายละเอียดเชิงลึกแล้วกันนะครับก็ดูคร่าวๆได้นะและอันที่สองนะเพื่อนก็ AI Cloud Service ของเขานะมาลองดูกันหน่อยนะ AI Cloud ของเขาเนี่ยปัจจุบันนั้นเพื่อนก็มีการใช้อย่างที่ผมบอกนะใช้ชิปเซตจากทาง NVIDIA นะครับในการเป็นหลังบ้านนั้นเพื่อนเนี่ย จี พี ยู install IREN ห้าสิบ เมกะวัตต์นะนี่เขาก็ support ทุกๆอย่างเลยนะเพื่อนเนี่ยทั้ง Networking System Cyber Security Development นะ Go to Market นะครับแล้วก็เนี่ยมีความสัมพันธ์นะฮะที่ดีงามนะครับกับ NVIDIA นะ Dell นะ Lenovo Intel Supermicro นะแล้วก็ Vega นะฮะก็ถือว่ามีการเติบโตที่ดีนะเพื่อนรายได้ของฝั่งนี้เนี่ยที่เป็นรายได้ทางฝั่งของ Cloud เนี่ยโตขึ้นถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ในไตรมาสนี้นะแล้วก็กำไรจากฮาร์ดแวร์เนี่ยสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับก็ถือว่า ก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับและในส่วนที่สามนะก็คือ AI Data Center นั้นเพื่อนลองมาดูหน่อยนะครับเนี่ยเขาบอกว่า forecast global AI user นะก็จะโตขึ้นนะครับเกือบ สาม เท่านะในอีก ห้า ปีข้างหน้านะจนถึงปี สองพันสามสิบ นะครับแล้วก็ forecast global AI Data Center นั้นเพื่อนก็ถือว่าจะโตขึ้นเหมือนกันนะประมาณ สามจุดห้า เท่าใน ห้า ปีนะฮะซึ่งหุ้นนี้เนี่ยก็เกาะกระแสไปกับเทรนด์ทั้งสองเทรนด์นี้ด้วยนะครับแล้วก็เขาก็ยังมี plan นั้นเพื่อนที่จะขยายโรงงานของเขานั้นเพื่อนเขาบอกว่า customer interest เนี่ยแล้วก็ site อ่า expansion นะฮะมีการก่อสร้างเพิ่มเติมนั้นเพื่อนเพื่อรองรับความต้องการที่มากขึ้นในอนาคตนะฮะต่อไปลองดูงบการเงินกันหน่อยนะเพื่อนอันนี้เป็นงบการเงินที่รายงานออกมาจากบริษัทนะฮะเพื่อนๆลองดูตัวเขียวที่เขาไฮไลท์ไว้ก็ได้นะครับ เทียบระหว่างปี สองพันยี่สิบสี่ กับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็ถือว่ามีการเติบโตขึ้นดีนะฮะดีขึ้นนะครับ Profit เนี่ยเพื่อน Profit จาก ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า นะมาเป็น ยี่สิบเก้าจุดสาม Profit ถือว่าโตนะเพื่อน โตนะครับ ทุกอย่างดูดีขึ้นหมดเลยนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ อันนี้เป็น Cash Flow นะเพื่อน คิว สาม ปี สองห้า นะครับ เทียบกับ คิว สอง ปี สองห้า นะครับ อ่า Cash Flow เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เพื่อนๆนะครับ แม้ว่า Cash Flow อาจจะน้อยลงนะฮะจากการลงทุนเพิ่มเติมนะครับ แต่เพื่ออนาคตนะฮะ สำหรับรายละเอียดรายได้ของเขานะเพื่อน อันนี้ข้อมูลจาก TradingView นะฮะ เพื่อนๆลองดูนะครับ รายได้หลักในตอนนี้เนี่ย ส่วนใหญ่มาจากการขุดบิตคอยน์นั้นเพื่อน เป็นสัดส่วนที่มาก ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนธุรกิจที่เป็นธุรกิจเกี่ยวกับ Cloud Data Center อะไรพวกเนี้ยที่เพิ่งมาที่เขาเพิ่งจะลงทุนไปเนี่ย เป็นสัดส่วนเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เกือบๆ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ถือว่ายังคงน้อยมากๆนะครับ แต่ในอนาคตเนี่ยถ้ามันไปได้ดีนะ ผมว่าสัดส่วนมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็รายได้หลักของเขานะฮะในตอนนี้มาจาก สอง ประเทศเท่านั้นเองนะเพื่อน มาจากออสเตรเลียนะครับ แล้วก็อเมริกานะฮะในตอนนี้นะครับ ทีนี้นะฮะประมาณการแล้วก็ความมั่นคงทางการเงินนะเพื่อน เพื่อจะเห็นว่ากระแสเงินสดอิสระของเขาเนี่ยค่อนข้างติดลบนะฮะ แล้วก็มีน้อยมากๆนะครับ แล้วก็ในระยะสั้นเนี่ยหนี้นะครับค่อนข้างเยอะนะ แต่ในระยะยาวเนี่ย สินทรัพย์ก็เยอะกว่านะครับ อันนี้เป็น guideline ให้ดูแล้วกันเพื่อนจากอีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับ เพื่อประกอบข้อมูลกันนะครับ ถ้าถามผมนะฮะ ในมุมมองของผม ผมมองว่า IREN เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่มีศักยภาพในการเติบโตสูงในตลาด Data Center นั้นเพื่อน เอช พี ซี นะที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานหมุนเวียนนะฮะ การพลิกกลับมาทำกำไรในครั้งนี้นะเพื่อน น่าจะเป็นสัญญาณบวกที่สำคัญนะครับให้กับหุ้นตัวนี้นะครับ บริษัทเนี่ยกำลังจริงจังแล้วก็ขยายธุรกิจ เอ ไอ อย่างมากนะ ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ดีนะที่เป็นการกระจายความเสี่ยงนอกจากธุรกิจการขุดบิตคอยน์ที่เขามีในอดีตนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนั้นเพื่อนหุ้นนี้เนี่ยเป็นหุ้นที่ค่อนข้างมีความผันผวนสูงมากๆนะครับ เอ่อ เงินสดนะครับ แล้วก็สภาพคล่องของบริษัทเนี่ยยังเป็นอะไรที่น่าพิจารณาอยู่นะครับ การเงินยังคงตึงตัวอยู่นะ บริษัทยังคงต้องพึ่งพาการระดมทุนภายนอกนะ เพื่อรองรับการเติบโตในอนาคตนะ ความผันผวนของราคาหุ้นนะ เพื่อนๆ ถ้าคนไหนที่รับไม่ได้จากที่ผมให้ดูนะ ก็อาจจะ ห่างๆหุ้นนี้ไว้นั้นเพื่อน แต่ใครมองว่า high risk high return นะครับ อยากจะได้การเติบโตที่แรงมากๆนะครับ ก็ต้องเสี่ยงมากๆ หุ้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจะเป็นรถไฟเหาะให้กับเพื่อนๆได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆก็ต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะ ถ้ามีข่าวอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมก็จะคอยอัปเดตให้ละกันนะ ถือว่าเราได้รู้จักหุ้นที่อาจจะมีศักยภาพเติบโตได้นะครับในอนาคตเพิ่มอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับ ราคาในตอนนี้เนี่ยสูงละลิ่วเลยนะฮะแม้ว่าจะต่ำกว่า ไอ พี โอ นะครับแต่ก็ถือว่าขึ้นมาได้เยอะมากแล้วนะเพื่อนราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด เหรียญใช่ไหมหากเพื่อนๆอยากได้นะโอ้โหแนวรับอยู่ไกลเลยนะฮะถ้ารอที่แนวต้านเดิมนะครับก็ประมาณ สิบห้า เหรียญนะครับ สิบห้า เหรียญแล้วก็ประมาณ แปด เหรียญนะครับสำหรับ IREN เพื่อนๆลองดู volume ที่เข้านะฮะ volume เยอะมากๆเลยนะครับแสดงว่าหลายๆคนเนี่ยเริ่มเข้าเก็บนะรวมถึงพวกสถาบันนะนักลงทุนรายใหญ่นะเริ่มเข้าเก็บหุ้นนี้นะครับถือว่ายังเป็นจุดเริ่มต้นของบริษัทอยู่นะครับที่เพิ่งจะทำกำไรนะในในอนาคตเนี่ยเราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าบริษัทเนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับแล้วก็ธุรกิจไหนของเขาเนี่ยจะเป็นธุรกิจหลักที่พาบริษัทเติบโตได้นะจะยังคงเป็นธุรกิจขุดบิตคอยน์หรือเปล่าเขาจะทิ้งธุรกิจนี้ไหมนะฮะหรือว่าจะมาโฟกัสที่ เอ ไอ Data Center เหล่านี้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ